บทสวดมนต์ในตอนเช้า การสวดมนต์ในตอนเช้าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีในแต่ละวัน วันนี้บัวบูชาได้นำเอาบทสวดมนต์ที่ถูกต้องและจำเป็นมาฝากทุกท่านค่ะ บ้านไหนมีเสียงสวดมนต์ บ้านนั้นร่มเย็นเป็นสุข มีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองรักษานะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยค่ะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลัง อุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปะนาละวกะมะขะมัทธะทยขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจกะมัสนีวะ สุทารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตตขะขมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กตวานะกัฏฐมุทรังอิวคพินิยาจิจายะทุทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชคังวิพุทังมหิติง ปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหัตถิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิ จุปัทถวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสภาปโต สัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุทิตังสุขโน สุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเต ปทักขินาปทักขินานิกตวานะระพันตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม เมื่อเราสวดมนต์เสร็จแล้ว เราก็มานั่งสมาธิกันสัก5 นาทีนะคะ การนั่งสมาธิให้เรานั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงสบายๆ อยู่ในภาวะที่ผ่อนคลาย ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ เบาๆ คล้ายกับเรานอนหลับ แล้วนึกจินตนาการว่า ขณะนี้มีเราคนเดียวอยู่บนโลกนี้ นั่งอย่างมีความสุข แล้วยิ้มให้กับตัวเองอย่างสดชื่นแจ่มใส พร้อมกับเอาจิตของเราไปเกาะไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หากว่าเราเผลอตัวไปคิดเรื่องอื่น ก็ให้เราดึงจิตกลับมา พร้อมกับลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งสมาธิกันมาได้ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ค่อยๆดึงจิตกลับมาค่ะ แล้วลืมตาขึ้นช้าๆ ต่อไปเราก็จะสวดบทแผ่เมตตากันค่ะ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อเนโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญนี้แก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆกระทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมี30 ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้วมากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์เจ้า พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู ขอได้ส่งพลังมายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บ และสัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายของข้าพเจ้า จงหายไปสิ้นทั้งหมด ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ขอให้การประกอบอาชีพของข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้าสมบูรณ์พร้อมด้วยอำนาจและตบะเดชสมบัติ ธนสารสมบัติและบริวารสมบัติ ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสุขความเจริญ ความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการ หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งนิพพาน ในชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในตระกูลที่ดี เป็นผู้มีธรรมะบริสุทธิ์ สมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทอญ ปรารถนาสิ่งใดขอจงตั้งจิตอธิษฐานตามที่ต้องการนะคะ